สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ตอนที่ 378 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สมัครสมาชิกกันเข้ามารวมไปถึงคนที่สนับสนุนด้วยการโดเนทผ่านช่องทางต่างๆด้วย ก็เนื้อหาในตอนนี้นะครับจะพีคมากๆ แล้วก็ยังไง ตอนนี้ตอนอัดคลิปนะครับมันมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็กราบขออภัยไว้ด้วยโอเคครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า และแล้วนะครับในตอนนี้ลู่โจมองไปที่เล่งลั่วและฟานลี่เทียนก่อนจะพูดออกมา ข้าตอนที่แข่งกระดานหมากรุกกับหยุนเทียนลั่วที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะข้าก็พบวิธีที่จะทำให้ฝึกตนไปจนถึงขั้นมีร่างอวตารดอกบัวเก้ากีบได้ และแล้วนะครับความเงียบงันก็ได้ปกคลุมบัดนี้นั้นถึงแม้ว่าฟานลี่เทียนนะครับและเล่งลั่วจะได้เห็นและสัมผัสสิ่งต่างๆผ่านโลกมามากมายแต่เขานั้นกลับตกตะลึงเมื่อได้ยินกับสิ่งที่ปรมาจารย์จินถิงซานคนนี้พูดเขาทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมากและแน่นอนครับเจียงอาเฉียนถึงกับต้องเสียหลักและล้มลงบนเก้าอี้หมิงซื่ออินนะครับในตอนนี้มองมาที่ผู้เป็นอาจารย์นะครับของตนด้วยใบหน้าที่มีทั้งความกลัวและความตกใจผสมปนเปกันไปเล่งลัวเป็นคนแรกที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า ท่านได้เห็นคำตอบในตอนที่แข่งหมากกระดานอย่างนั้นสินะลู่โจรูปเขาก่อนจะพยักหน้าและตอบกลับมา หยุนเทียนลั่วนะได้ปิดผนึกความทรงจำเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนเพื่อที่จะ ไปให้ถึงพลังดอกบัวเก้ากีบเอาไว้ในกระดานหมากนั่นแม้ว่าตัวเขานะครับจะมีตัวอย่างอ้างอิงถึง อย่างจำกัด แต่ลู่โจก็สามารถสร้างข้อสรุปของตัวเองได้โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่มีในอดีต ดอกบัวทองคำที่อยู่ในร่างอวตารเป็นสิ่งที่หยุดไม่ให้ผู้ฝึกยุทธสามารถปลิกีบดอกบัวที่เก้าออกมาได้ ทุกคนต่างก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งที่ลู่โจพูดในเวลานี้นะครับไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองควรจะตอบกลับมายังไงนี่เป็นเพราะคำพูดของลู่โจ คำพูดของผู้ที่มีพลังสูงส่งและรวมไปถึงความรู้ที่กว้างขวางมากที่สุดในโลกล่าเป็นที่รู้กันดีว่าผู้ฝึกยุทธทุกคนที่มีพลังร้อยวิถีนั้นต่างก็ต้องการที่จะผลิกีบดอกบัวทองคำออกมาดอกบัวทองคำมีค่ามากกว่าดอกบัวทองคำมีมากเท่าไหร่ก็จะหมายความว่าคนคนนั้นเก่งกาจมากขึ้นเท่านั้นลู่โจได้พูดออกมาอย่างช้าๆเมื่อผู้ฝึกยุทธที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้ไปถึงพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบไป9กีบคนเหล่านั้นก็จะพบกับเหตุการณ์นี้ท้ายสุดแล้วดอกบัวทองคำก็จะดูดซับพลังชีวิตของคนคนนั้นไปนี่คือความจริงของขีดจำกัดที่ยิ่งใหญ่ เมื่อดูดซับ ดอกบัวทองคำดอกบัวทองคำกับกลีบดอกบัว มันมีสองส่วนนะครับเรายังจำกันได้ใช่ไหมครับร่างอวตารนะครับมันจะเวลาจำแรงมามันจะคล้ายๆกับพระพุทธองค์คล้ายๆกับร่างมนุษย์นะครับที่เป็นตัวใหญ่สีทองแล้วก็ข้างหลังจะมีดอกบัวลอยละล่องอยู่ใช่ไหมครับมันมีดอกบัวแล้วก็กลีบดอกบัวนะครับ มันมีสองส่วนเนาะอย่าลืมนะครับเผื่อบางคนสับสนผมในตอนแรกก็สับสนเหมือนกันว่าตัดดอกบัวแล้วทำไมยังนับยังดูกลีบดอกบัวได้กลีบกับกลีบดอกบัวก็คือกลีบดอกบัว ดอกบัวก็ดอกบัวเนาะ และแล้วนะครับหลังจากพระเอกพูดจบ เขาก็ได้ พูดต่อว่ามีผู้ฝึกยุทธนับไม่ถ้วนที่พยายามฝึกฝนตัวเองให้ไปถึงขั้นนั้นความล้มเหลวมากมายหลายครั้งนำไปสู่ความจริงของขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่คอยขวางกั้นไม่ให้ทุกคนในโลกนั้นฝึกฝนตัวเองจนมีพลังอวตารดอกบัว9กีบได้ และแล้วเรื่องการฝึกตัวเองไปให้ถึงขั้นที่9นั้นจึงเป็นเรื่องที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ดอกบัวทองคำจะดูดซับพลังชีวิตเมื่อข้าได้เห็นหยวนดูในตอนนั้นข้าเองก็คิดแบบเดียวกันแต่ข้ายังไม่แน่ใจ แต่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงแล้วดอกบัวทองคำจะสูบชีวิตของพลัง ดอกบัวทองคำนั้นจะสูบพลังชีวิตของคนคนนั้นไปมากเท่าไหร่กันล่ะฝานลี่เทียนนะครับได้มองออกไปด้านนอกโถงก่อนจะพูดต่อถ้าหากอัจฉริยะผู้ฝึกฝนตัวเองจนมีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบได้ตั้งแต่ยังหนุ่มเขาคนนั้นคงสามารถใช้อายุขัยที่มีมากกว่าคนอื่นเพื่อฝึกฝนตัวเองจนไปถึงร่างอวตารดอกบัว9กีบได้อย่างนั้นเหรอถ้าเป็นแบบนั้นผู้ฝึกยุทธที่สามารถฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นนั้นได้ก็คือหยวนเอ๋อเหรอ ในตอนนี้นะครับถ้านึกถึงอัจฉริยะฝานลี่เทียนก็มีอยู่แค่ชื่อเดียวในใจในสถานการณ์ตอนนี้นะครับเจียงอาเฉียนและหมิงซื่ออินได้แต่ตั้งใจฟังอยู่อย่างเงียบๆหลิงลั่วส่ายหัวไม่เป็นไปไม่ได้โลกยุทธภพนั้นมีมาหลายปีแล้วโลกใบนี้กว้างใหญ่จนทำให้ผู้ที่มีพรสวรรค์นั้นมีมากจนน่าตกใจใช่แล้วมักจะมีผู้ที่มีพรสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นมาเสมอข้าแน่ใจว่าไม่มีผู้ฝึกยุทธคนไหนสามารถฝึกฝนตัวเองจนมีร่างอวตารดอกบัว9กีบได้ หลังจากลิงลั่วพูดจบลู่โจก็ได้พูดต่อ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าดอกบัวทองคำน่ะจะสูบอายุขัยอย่างน้อย 1,000 ปียังไงล่ะทางห้องโถงเงียบลงในทันทีไม่แม้แต่จะมีเสียงหายใจหลุดลอดออกมาเวลา1,000 ปีนั้นก็เท่ากับว่าเป็นเวลาที่ยืนยาวที่สุดที่ผู้ฝึกยุทธจะสามารถมีได้ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ยังไม่อาจที่จะมีอายุไปถึงขั้นนั้นได้ด้วยซ้ำแล้วนับภาษาอะไรกับเวลา1,000 ปีสำหรับพวกเขาแล้วการฝึกฝนตัวเองไปจนถึงการมีร่างอวตารดอกบัว9กีบนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ยังไงล่ะ เหล่งลัวและฟาลี่เทียนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ในตอนนี้นะครับเจียงอาเฉียนก็ไม่อาจทนอยู่อีกได้ต่อไปเขารีบโค้งคำนับก่อนจะพูดออกมาข้าขอเสนอความเห็นสักอย่างจะได้ไหม ว่ามา ในตอนที่ข้าอยู่ที่พระราชวังข้าได้อ่านหนังสือจากในคลัง ใช่แล้ว มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่บันทึกเกี่ยวกับพลังอวตารดอกบัวแปดกีบ ในตอนนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ในตอนนี้ข้าจำได้แล้วว่ามีข้อมูลบางอย่าง ที่มันมีส่วนคล้ายกับสิ่งที่ผู้อาวุโสนั้นพูดออกมา เจียงอาเฉียนลูบเคราตัวเองก่อนจะพูดต่อข้าจำได้ว่าข้อความต้นฉบับทั้งหมดไม่ได้ ข้าจำข้อความต้นฉบับทั้งหมดไม่ได้จริงๆ แต่มีข้อความหนึ่งในนั้นกล่าวถึงผู้ฝึกยุทธที่สามารถฝึกฝนตัวเองไปจนถึงมีพลังร่างอวตารดอกบัวเก้ากีบได้ ใช่แล้ว คนเจียไปถึงขั้นเก้าได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นสามารถฝึกตัวเองจนถึงร่างอวตารดอกบัวแปดกีบตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา นี่คือคำเปรียบเปยถ้าหากนับแบบนั้นจริงนะครับ มันก็จะพอดีกับคนที่จะสามารถไปถึงขั้นที่9ได้ เพราะว่าเขาอยู่ได้ประมาณ1,000 ปีพอดีนะครับ แล้วก็ยังมีเวลาที่อยู่ในท้องอีกไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เหล่งลัวฟาลี่เทียนและหมิงซื่ออินต่างพูดไม่ออก ถึงแม้ว่าคำพูดนี้นะครับจะฟังดูหยาบคายและไร้ประโยชน์ แต่มันก็คล้ายคลึงไม่ต่างจากสิ่งที่ลู่โจพูดอยู่ดีในส่วนของการนับปีนะครับถ้าหากผู้ฝึกยุทธฝึกฝนตัวเองจนมีร่างอวตารดอกบัวแปดกีบได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา คนคนนั้นก็จะมีอายุขัยเหลือ1,000 ปี คนคนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะฝึกฝนตัวเองไปจนถึงร่างอวตารดอกบัวเก้ากีบได้ แต่ถึงแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ การที่จะฝึกฝนตัวเองในครรภ์มารดาจนมีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบนะหมิงซื่ออินได้กรอกตามองบนก่อนจะพูดต่อ เฮ้อ แม้ว่าเจ้าจะบอกแบบนั้น แต่เจ้าจะรับประกันยังไงล่ะ ว่าดอกบัวทองคำจะไม่ดูดซับอายุขัย 1,500 ปีหรือ 2,000 ปีคำพูดของหมิงซื่ออินทำให้ทุกคนนิ่งเงียบ ลู่โจเหลือบมองไปที่หมิงซื่ออิน เหล่งลัวและฟาลี่เทียนก็ได้แต่ถอนหายใจ พวกเขาทั้งคู่ก็เป็นยอดฝีมือที่ฝึกฝนตัวเองจนมีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบ เป็นธรรมดานะครับที่ทั้งคู่จะรู้ถึงความยากลำบากกว่าที่จะมาถึงขั้นนี้ได้ดี ท้ายสุดแล้วนะครับ ปัญหานั้นก็ไม่อาจจะแก้ไขได้ เหล่งลัวก็ได้พูดออกมาก่อนจะถอนหายใจ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก และแล้วลู่โจก็ได้พูดออกมาอย่างห้วนๆในทันใดนั้นเองนะครับสี่คนที่เหลือก็มองไปหาลู่โจอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขาเห็นสีหน้าของลู่โจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ลู่โจพูดต่อ ลองคิดกลับกันสิ เอ๋คิดในทางกลับกันอย่างนั้นเหรอ เจียงอาเฉียนและหมิงซื่ออินได้เกาหัว เหล่งลัวและฟานลี่เทียนก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ลู่โจพูดเช่นกัน ไม่ว่าจะลองคิดยังไงมันก็ไม่มีทางแก้ไขได้ ได้โปรดอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ด้วยเถอะท่านปรมาจารย์ เหล่งลัวได้ลุกขึ้นพูด ฟานลี่เทียนไม่กล้าจะพูดออกมา ตัวเขาได้ลุกขึ้นยืนเช่นกัน หมิงซื่ออินและเจียงอาเฉียนก็ทำแบบเดียวกัน ดวงตาของลู่โจสว่างไสวราวกับเปลวเพลิง ตัวเขานะครับได้ เรียกทุกคนมารวมตัวกันก่อนที่จะตัวเขาได้จ้องมองทุกคนนะครับที่รวมตัวกันก่อนจะพูดออกมาเนื่องจากดอกบัวทองคำมันสูบอายุขัยของผู้ฝึกไปสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการตัดมันออกเล่งลัวฟาลี่เทียนเจียงอาเฉียนและหมิงซื่ออินตกใจราวกับถูกสายฟ้าฟาดเปรี้ยงคำพูดนี้ได้ทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นรัวตุบตับตุบตับตุบตับ การตัดดอกบัวเล่งลัวและฟานลี่เทียนนะครับเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ และมีประสบการณ์เกือบพันปีเจียงอาเฉียนส่วน เจียงอาเฉียนกับหมิงซื่ออินยังเป็นคนหนุ่มก็ต่างตกตะลึงไม่แพ้กันทั้งสี่เนี่ยครับบอกได้เลยว่าในตอนนี้นั้นอึ้งจน ไม่รู้ว่าจะตะลึงได้ยังไงเจียงอาเฉียนรีบกลืนน้ำลายอึก เดี๋ยวก่อนข้าขอพักหายใจก่อนใจเย็นท่านผู้อาวุโสอย่าเพิ่งเล่าตัวเขานั้นเอามือลูบหน้านะครับก่อนจะพูดต่อแต่หากท่านผู้อาวุโสคิดจะตัดดอกบัวทองคำไปพวกเราจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่พวกเราที่อยู่ในสภาพที่ไม่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบจะฝึกฝนตัวเองจนถึงขั้นที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบ8กีบได้ยังไงกันทั้งสี่นะครับที่มารวมตัวกันต่างก็ลืมเรื่องของวัยไปหมดแล้วนี่เป็นคำถามที่ทุกคนต่างก็อยากรู้ลู่โจได้ยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนจะตอบกลับมาแล้วไม่มีวิธีที่จะตัดดอกบัวทองคำโดยที่ไม่มี แล้วไม่มีวิธีการที่จะตัดดอกบัวทองคำโดยไม่ได้รับผลกระทบอย่างนั้นเหรอเป็นประโยคคำถามทั้งสี่คนรู้สึกตกใจอีกครั้งตุบตับตุบตับจากสถานการณ์ปัจจุบันลู่โจคิดว่ามีสองวิธี ด้วยกันที่จะฝึกฝนตัวเองไปจนถึงการมีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบได้วิธีแรกนั่นก็คือการทำตามข้อกำหนดของ ร่างอวตาร8กีบก่อนที่จะค่อยๆฝึกฝนตัวเองจนมีพลังร่างอวตารดอกบัว9กีบได้วิธีนี้นั้นยากมากเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าดอกบัวทองคำจะดูดซับอายุขัยของผู้ฝึกไปมากสุดกี่ปีมันอาจจะดูดซับอายุขัยไปกว่า 2,000 ปีก็เป็นได้นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ลู่โจนั้นเลือกที่จะเก็บสะสมการ์ดพลังชีวิตการ์ดย้อนวัยเอาไว้ส่วนวิธีที่2ลู่โจ หลังจากลู่โจ คิดได้นั่นก็คือการตัดดอกบัวนั่นเองนี่คือ2วิธีที่ลู่โจนั้นมั่นใจน้ำเสียงของลู่โจยังคงฟังดูเยือกเย็นและกล่าวขึ้นอีกครั้งพวกเจ้าเคยคิดบ้างไหม ถ้าหากมีวิธีที่ผู้ฝึกยุทธจะตัดดอกบัวทองคำนะทั้งสี่คนกลืนน้ำลายวิธีการฝึกฝนตัวเองแบบนั้นไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามการที่บอกว่าไม่มีใครเลยที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มันก็ดูเป็นไปไม่ได้เช่นกันพลังขั้นที่9โดยพลังขั้นที่9โดยที่ไม่มีดอกบัวทองคำนี่อาจจะ ถือได้ว่าเป็นขั้นที่9 นี่อาจถือได้ว่าขั้นที่9เป็นขั้นมากที่สุดแล้วที่ผู้ฝึกยุทธพวกอย่างพวกเราจะไปถึงเจียงอาเฉียนได้พูดออกมา แม้ว่าจะไม่มีดอกบัวทองคำแต่การจะฝึกฝนไปถึงขั้นที่สูงกว่าได้มันก็มากพอแล้วจะทำให้ผู้ฝึกยุทธคนนั้นอยู่เหนือผู้ใดและบทขยี้ศัตรูทุกคน ด้วยความต่างนี้และถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงร่างอวตารของทุกคนจะต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า150ฟุตเป็นแน่หมิงซื่ออินได้พูดออกมาเหล่งลัวและฟานลี่เทียนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยทั้งสองคนถอนหายใจอย่างพร้อมเพรียงกันฟานลี่เทียนเองก็ถอนหายใจก่อนจะพูดออกมาเฮ้อข้าน่ะแก่มากแล้วความคิดและจิตใจข้าไม่เฉียบแหลมเหมือนกับคนหนุ่มสาวแล้วจริงๆหลังจากพูดจบเจียงอาเซียนและหมิงซื่ออินก็หันไปมองลู่โจใบหน้าของฟานลี่เทียนกำลังแดงระเรื่อตัวเขารู้สึกอับอายนิดหน่อยนะครับที่ไม่อาจที่จะช่วยเหลือหรือเสนอแนวคิดใดๆได้ถ้าหากข้า อายุมากขึ้นแล้วข้าจะไปช่วยอะไรปรมาจารย์แห่งจินจิงซานได้กันไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่นะครับการสนทนาของพวกเขาในวันนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์โลกของการฝึกยุทธไปตลอดกาลใช่แล้วมันเปลี่ยนแปลงวิธีการฝึกยุทธก่อนหน้านี้ไปอย่างสิ้นเชิงเล่งลัวฟานลี่เทียนได้โค้งคำนับออกมาอย่างพร้อมเพรียงคำพูดของท่านทำให้พวกเรามีความรู้กว้างขวางมากกว่าอ่านตำราอ่านหนังสือเป็นเวลากว่า100 ปี เสียอีกหมิงซืออินและเจียงอาเฉียนพูดไม่ออกลู่โจรูปเขาของตัวเองด้วยความพึงพอใจจากนั้นพยักหน้าและพูดต่อยังไงซะนั่นก็เป็นแค่ความคิดเห็นพวกเจ้าทั้งหมด จะต้องทดลองและฝึกฝนอย่างระมัดระวังทั้งสี่คนได้โค้งคำนับให้กับลู่โจนะครับพวกเขารู้ดีว่าการจะฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้น9ได้โดยการตัดดอกบัวทองคำโดยที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาอย่างสมบูรณ์แบบนั้นเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้แต่ถึงแบบนั้นนะครับมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่น่าตกใจเกินไปนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในวิธีที่ลู่โจนั้นเพิ่งจะคิดค้นออกมาเท่านั้นท้ายสุดแล้วจะมีใครล่ะเต็มใจที่จะเริ่มทดลองด้วยตัวเองสำหรับลู่โจแล้วนะครับตัวเขายังมีการ์ดพลังชีวิตอยู่ตัวเขาสามารถทดลองฝึกฝนตัวเองนะครับ เมื่อตัวเขากลับไปมีพลังอวตารดอกบัว8กีบได้เขาสามารถใช้วิธีแรกได้นั่นเองแต่ในตอนนี้นะครับเรื่องของความเสี่ยงและผลกระทบจากการฝึกวิธีนี้ก็ยังไม่ถูกค้นพบออกมาในขณะเดียวกันนะครับตัดภาพมาที่ทางออกของสุสานแห่งดาบมีคนคนหนึ่งนะครับผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าตาบูดบึ้ง ได้ปรากฏตัวขึ้นคนคนนี้แต่งตัวด้วยเศษผ้าธรรมดาธรรมดาแต่ถึงแบบนั้นร่างกายของเขานะครับก็มีคลื่นพลังอันแปลกประหลาดไหลเวียนอยู่ชายคนนั้นได้ก้าวออกมาก่อนที่จะลากเชือกเส้นหนึ่งนะครับ ลากเชือกเส้น ที่พาดบ่าของตัวเองไปด้วยชายคนนั้นกำลังเดินออกมาจากสุสานแห่งดาบที่อีกด้านหนึ่งของเชือกนะครับที่พาดบ่าอยู่กับชายคนนั้นนั้นก็ได้ลากศพของใครบางคนออกมาศพของคนคนนั้นถูกคลุมไปด้วยเสื้อคลุมของเหล่านักบวชที่ขาดรุ่งริ่งมีชายคน เมื่อชายคนนั้นเดินต่อเขาก็ได้ปรากฏตัวอีกทีในระยะกว่าหลายร้อยฟุตแล้วด้วยการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียว ก็เดี๋ยวมาแถมให้อีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันสั้นเกินไปก็เดี๋ยวมันไม่ได้20นาทีตอนที่378จบไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาในตอนถัดมา379พักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ตอนที่แล้วโคตรพีคอะครับในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วว่าวิธีที่จะไปถึงขั้นดอกบัว9กีบนั้นมีอยู่ด้วยกัน2วิธีที่ลู่โจคิดได้วิธีแรกนะครับคนธรรมดายากที่จะไปถึงเพราะว่าดอกบัวทองคำนั้นมันจะดูดกลืนนะครับชีวิตพลังอายุไข พลัง อายุไขของชีวิตนะครับไปมากกว่า1,000 ปีคือคนหนึ่งคนนะครับที่ฝึกยุทธอยู่ได้1,000 ปีพอดีเท่ากับหมดตายพอดีและถ้ามัน <coughs> ดูดมากกว่านั้นแหละครับ 1,200 1,400 1,500 หรือ 2,000 แน่นอนครับเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะ รอดชีวิตมาได้เหมือนกับที่เจียงอาเฉียนว่านะครับที่ตัวเขาเคยอ่านตำราโบราณต้องมีฝึกขั้นที่8ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะไม่มีทารกคนไหนฝึก พลังยุทธจนถึงขั้น หยวนเสินเจียระดับ8ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิธีทุกอย่างวิธีหลักๆเลยนะครับที่ตอนนี้ลู่โจเสนอให้กับเหล่าสาวกแล้วก็ผู้อาวุโสนั่นก็คือการตัดดอกบัวทองคำเพราะว่าถ้าหากตัดดอกบัวทองคำก็จะไม่มีสิ่งที่ดูดกลืนพลังชีวิตอายุไขเนาะและมีโอกาสสูงที่จะก้าวผ่านระหว่างขั้นที่8ไปถึงขั้นที่9นั่นเองแม่ไอเดียบรรเจิดเสียจริงนะครับเขาได้เห็น สิ่งนี้จากหยวนดูนะครับที่ฝึกตัวเองไปถึงขั้น9พยายามฝึกไปถึงขั้น9แต่ก็ตายลงเช่นเดียวกันนะครับ จากความทรงจำของหยุนเทียนลั่วที่ลู่โจได้เห็นอะไรบางอย่างโอเคครับเดี๋ยวเราไปตอนที่37กันต่อจะได้ไม่สั้นเกินไปเนาะ ภาพยังคงอยู่ที่ณสุสานแห่งดาบนะครับบัดนี้ชายคนนั้นนั้นเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกที่ปกคลุมตัวร่างกายของเขานอกจากสิ่งสกปรกแล้วก็ยังมีพลังอะไรบางอย่างที่เหมือนกับหอกสีดำที่ลอยอยู่ข้างตัว แม้ว่าจะ ไม่เดินผ่านนะครับไป ไม่ว่าจะเดินผ่านไปที่ไหนต้นไม้ต้นไหนแห่งหนใดต้นไม้ที่อยู่แถวนั้นก็จะแห้งเหี่ยวและเฉาไปเมื่อเดินออกมาจากสุสานแห่งดาบชายคนนั้นก็ได้เดินต่อไปอย่างช้าๆมีผู้ฝึกยุทธขั้นมหาราชครูหลายคนได้เดินมาหาคน คนนี้เมื่อพวกเขาทั้งหมดลงสู่พื้นก็ได้รีบโค้งคำนับนะครับที่สังเกตเห็นอะไรบางอย่างท่านเจ้าสำนัก เกิดอะไรขึ้นกับท่านเนี่ย เหล่าสาวกที่มาถึงนะครับต่างก็รู้ดีว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าคือผู้เป็นเจ้าสำนักของตนอย่างจางหยวนชานจางหยวนชานเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเป็นความจริงที่สำนักเที่ยงธรรมนั้นจะต้องหนีเอาชีวิตรอดอย่างหัวซุกหัวซุนไปวันๆแต่นั่นก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำให้จางหยวนซานนั้นดูทุเรศและเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้อย่างน้อยๆเขาก็ยังคงมีสาวกผู้ซื่อสัตย์ติดตามอยู่จำนวนหนึ่ง จางหยวนฉานได้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นนะครับตัวเขาก็ได้กลับพริบตาอย่างเย็นชา จางหยวนฉานได้ยกมือขวาขึ้นในตอนนั้นมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกับพลังรูปหนวดปลาหมึกนะครับใช่แล้วครับมันคือหนวดปลาหมึกได้ปรากฏขึ้นมาพลังหนวดที่ว่าได้กระจัดกระจายและแล้วนะครับพุ่งไปทั่วทุกทิศทางท่านเจ้าสำนักจะทำอะไรกันขอรับ เหล่าสาวกจากสำนักเที่ยงธรรมไม่ได้ทันตั้งตัวคอของพวกเขานะครับถูกหนวดพลังปลาหมึกอันแปลกประหลาดบีบอัดพวกมันนะครับได้ยกทุกคนให้ลอยเหนือพื้นสิ่งที่สาวกทำได้มีเพียงแค่การมองไปยังเจ้าสำนักอย่างจางหยวนชานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสนและแล้วเมื่อเวลาผ่านไปสาวกเหล่านั้นก็หายใจยากยิ่งยิ่งขึ้นพลังหนวดปลาหมึกได้บีบคอของพวกเขาเหล่าสาวกของพวกเขาถูกจับตัวนะครับและพยายามที่จะหายใจแต่มันก็ดูเหมือนว่าจะไร้ผลท่านเจ้าสำนัก ได้โปรด น่าเสียดายนะครับที่คำพูดเหล่านั้นส่งไปไม่ถึงจางหยวนฉานใบหน้าของตัวเขานะครับยังคงดูไร้อารมณ์และยังเชนชาอยู่เช่นเดิมตัวเขานะครับหลังจากที่เหล่าสาวกได้ถูกยกขึ้นไปสูงขึ้นและสูงขึ้นไปอีกพลังของเหล่าสาวกได้ไหลเข้าสู่ร่างกายของจางหยวนฉานไปท้ายสุดแล้วจางหยวนฉานก็ได้เลียริมฝีปากของตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเปิดปากที่ แตกระแหงก่อนที่จะพูดออกมาดีกรอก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 พลังหนวดปลาหมึกได้บีบนะครับอัดไปที่คอของเหล่าสาวกจนท้ายสุดแล้วคอของพวกเขาก็ได้หักคาที่ไปไม่มีสาวกคนไหนหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวพลังชีวิตทั้งหมดนั้นกำลังถูกหนวดปลาหมึก ดูดพลังงานเข้ามาท้ายสุดแล้วเหล่าของสาวกนะครับจากสำนักเที่ยงธรรมก็เริ่มเหี่ยวเฉา จนมีสภาพที่น่ากลัวซากศพที่ถูกดูดพลังไปจนหมดแล้วนะครับในที่สุดถูกวางลงสู่ผืน และแล้วนะครับในตอนนั้นเองก็ยังมีเสียงดังมาในหูของจางหยวนฉานอย่ามัวเสียเวลากับพวกอ่อนแอพวกนี้เลยจางหยวนฉานก้มหน้าลงพยักหน้าก่อนที่จะพูดขึ้นได้ ตัวเขาได้กลับมาจับเชือกเอาไว้ก่อนจะเดินหน้าต่อไปพร้อมกับลากซากศพเอาไปด้วยท้ายสุดแล้วจางหยวนฉานก็ได้หายตัวไปท่ามกลางหมู่ไม้และหลังจากที่ได้เดินมาเวลาช่วงหนึ่งจางหยวนฉานก็ได้มาถึงยังทะเลสาบแห่งหนึ่งตัวเขายังคงลากซากศพติดมาด้วยจางหยวนฉานได้พูดขึ้นนะครับ ในขณะที่หยุดเดินสายตาของเขาจ้องมองไปที่ภูเขาที่อยู่ในระยะไกล จินติงซานเสียงของเขานะครับ เสียงสั่งการได้ดังขึ้นมาในหูของจางหยวนฉานอีกครั้งเดินต่อไปภูเขาทองจินติงซานไม่ใช่เป้าหมายของเจ้าได้จางหยวนฉานได้ลากซากศพต่อไปนะครับและเดินทางต่อเส้นทางที่จางหยวนฉานเดินผ่านล้วนแล้วแต่ทุกสิ่งอย่างจะกลายเป็นสถานที่ที่เหี่ยวเฉาไปไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์นะครับชนิดใดชนิดไหนก็แล้วแต่มันล้วนแล้วแต่ต้องแหกเคลื่อน มันล้วนแล้วแต่ต้องแห้งเหือดตายไปท้ายสุดแล้วจางหยวนฉานก็ได้หายไปจาก ปลายทะเลสาบในขณะเดียวกันนะครับเหนือทะเลสาบรอบๆป่าในตอนนั้นหญิงชุดขาวก็ได้จ้องมองไปยังทิศทางที่จางหยวนฉานจากไป หุ่นเชิดอย่างนั้นเหรอเย่เทียนซินนะครับจ้องมองไปที่พื้นผิวทะเลสาบก่อนจะทอดตามองยังไปภูเขาทองในตอนนั้นเองใบหน้าของนางแสดงออกมาซึ่งความลังเล ตัดภาพมาที่วันรุ่งขึ้นโอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเดี๋ยวตอนหน้ามันจะเป็นการปะทะกัน ที่สุดแสนจะดุเดือดเลือดพล่านและบอกได้เลยนะครับว่า <coughs> มีคนเสียน้ำตาแน่นอนบอกไว้แค่นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้รวมเป็นคลิปหน้าทีเดียวเลยดีกว่านะครับคลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไป ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับในตอนนี้เราก็ได้ความพีคจากพิธีการไปถึงขั้นดอกบัวเก้ากีบมาดูกันว่าหมิงซื่ออินแล้วก็เจียงอาเฉียนเนี่ยจะ กล้าที่จะตัดดอกบัวตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าในโลกยุทธภพนะครับไม่เคยมีใครตัดดอกบัวทองคำเหมือนกับเราตัดนิ้วหรือตัดบางส่วนของร่างกายไปอะครับ <coughs> ลองจินตนาการคิดดูมันจะต้องสร้างความเจ็บปวดแน่นอนนะครับและส่งผลไม่ดีแสนสาหัสแต่นั่นแหละครับ สิ่งที่พวกเขากลัวก็คือความตายเนาะกลัวว่าถ้าตัดดอกบัวแล้วจะต้องถึงกับความตายอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าหากตัดแล้วไม่ตายดอกบัวทองคำก็จะไม่ดูดกลืนพลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันอีกทีว่าถ้าตัดดอกบัวทองคำแล้วจะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้หรือไม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ การที่ลู่โจเป็นคนแรกที่คิดค้นวิธีนี้ได้แสดงว่าพวกเรานะครับชาวจีนจิงซานก็มีโอกาสที่จะเหนือล้ำกว่าทุกๆสำนักในอนาคตโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับยังไงก็ช่วยดันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ข้าวมันไก่อร่อยมากอะไรก็ว่าไปขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์เพื่อที่จะเปิดกั้นการมองเห็นให้กับเราเอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ